Away from door area. Do not lean against stanchions and hold
อะไร
ปิดเทอมมึงทำอะไรมาปะเนี่ย
while standing.
อะไร
นั่งมีความอองลีพ็อกซี่อยู่นะ
อืม
เอาพูดจริง
หรอ
เออหน้ามึงละมุนเหมือนอองลีเลยอะ
บ้าจริงปะเนี่ย
เออไม่เหมือนตรงไหนมึงเอาปากกามาวงเลย
หรอ
จริง คิ้วส่งตาตาส่งคางคางส่งผม ผมมึงส่งชุด ชุดมึงยังส่งไปที่ศอกศอกมึงยังส่งไปที่มือ มือมึงยังลงไปที่เข่าเข่ามึงยังเด้งกลับมาที่หน้า ยิ่งหล่อมากเลยอะ หรือมึงเซ็ตผมวะ กูขอถ่ายไว้ได้ป่ะเผื่อกูเซ็ตตามมึง
เฮ้ยมึง คอนแบ็คพิงรอบหน้าชวนด้วยดิ เอาก็อยากไปเป็นบิงกับมึงบ้างไง เนี่ยเดี๋ยวกูไปดูกับมึงสองคน
แปลก
แปลกอะไร เดี๋ยวอองลีไปดูด้วย
ๆจ้า
เธอกักใจฉันไม่ให้ไปไหน อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะ รักเราก็มีแค่เรา right now we're doing fine แต่ว่ากายใจนั้นไม่ต้องการ feel oh yeah.